ครับสวัสดีครับคลิปนี้พามาดู วิธีการ เทคานรางประตูเลื่อนหน้าบ้านนะครับคานเราใช้เหล็กคาน3หุ่นนะครับทั้งหมด4เส้นนะครับ ส่วนเหล็กฉากเราจะวางอยู่บนคานนะครับให้ได้ระดับ ส่วนความยาวของคานอยู่ที่ประมาณ10 เมตรนะครับ ทำแบบง่ายๆดูเป็นแนวทางนะครับ
เอ็นนี่เจ๋งเลยตัวเนาะ
ส่วนเหล็กฉากเราใช้เหล็กฉาก2นิ้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็หาระดับ หัวท้ายแล้วก็ดึงเอ็น หัวท้ายให้ได้เสมอกันแล้วก็เทปูนเลยนะครับ
ดังโอ้โหโดนเข้ามา คงอาจจะเกิดยาแนวบอยมือ
อะไรเนี่ย
ได้เลย
ส่วนเสาเราใช้เป็นเสาหน้าสีนะครับยาวความสูงอยู่ที่2.50 เมตร ฝังลงไปในดินประมาณ 7-80 เซนนะครับ
ถ่ายผลงานหน่อย
ไม่พลาดไปด้วย
อย่าลืมนะครับสโทเรื่องที่ไม่ใช่ ผู้ใหญ่ก็เล่นมาแล้วครับผ่าน
ผมก็จะลงนายก
ถ้าผมติดสทอาจจะไม่ค่อยเห็นผมมาทำงานนะครับ ขอโทษแฟนๆติดตามผลงานก่อสร้างผมด้วย แต่ถ้าผมไม่ผ่านก็จะเห็นผมครับ
ส่วนขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการประกอบประตูบานเลื่อนนะครับไว้ชมในคลิปหน้านะครับ
นี่ผมก็มาช่วยพวกลูกน้องทำงานฟรีครับอันนี้ผมไม่เอาค่าแรงหรือนะฟัง ไม่มี เงินให้ค่าเสียงครับผมเลยมาช่วยฟรี ไม่เอาค่าแรง ช่วยฟรีไม่เอาค่าแรง มาชั่วโมงนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับส่วนคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ
เมาเลิก
จับกังครับ ผมไม่ใช่ช่างเหมือนเขาครับจับกังครับ
ใหญ่ใจปุ๊บ
เขาเลยเกินครับนี่เลยให้ครึ่งวันอีก100ธรรมดา50 บาท เออไปกี่